สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลูกปลาพันปลามาแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ไปหาเอาปลาดุกมาปล่อยที่บ่อ ปูนเรานะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูพันปลากันครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับวันนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูก่อนมีปลาอะไรบ้าง นี่ครับลูกปลาพันปลา เพิ่งมาแล้วปลาดุก โอ้ปลาดุก ปลาดุกเล็กปลาดุก
7 ถุง1,000อ่ะ
เงินเส้น
เหรอ
แต่เงินสดถุงละ100
สดถุงละ100
แล้วเท่าไหร่เรา
เอา1,000แล้วถ้าจะเอานะเนาะ
เหรอ
7 ถุง มันจะได้กี่ตัวไม่รู้เนาะ
อันนี้จ่ายเดือนไหนครับเนี่ย
เดือนไหนเจ็ดอ่ะ
ปีใหม่ครับปีใหม่
โอ้ปีใหม่
อ๋อปีใหม่
ครับ เอา7 ถุงนะครับ
ลงมา
7 ถุง7 ถุงโอ้ย
ปลาดุกปลาดุกเยอะเลย
เส้นเกียร์ถุงพันเส้นเลยเนาะ นี่เอามาเอาปลาดุกลง
เก็บ 8 ถุงบ่แถมแก
นี่ครับ
มันอะไรพอมาราคานั้น
ปลาดุกครับปลาดุก
ติ หัวกัดเลยจ้ะถาม กัดไผบ่เป็นไอ้นี่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปปล่อยปลาดุกกันครับวันนี้ นี่ครับ
ดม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 น่ะ
เราเอา7 ถุงครับ
ในป่าเนี่ยป่า
ปลาดุกปลาดุก กำลังตัวโตครับ
มึงอะไรยังจะไปแขนดีเบิ้งเบิ้งสมือสมือบ่ป่า
เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยบ่อพร้อมกันนะครับเพื่อน
5 6 7
ๆเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันครับ
เจ้ามันเส้นของคุณ มันดีมันเหลือทำนี่
นี่คือมดหรอ
7 ถุงครับ
มันเป็นเงินสดก็เจ้าคือถุงละ100ก็
พันปลาดุกพันปลาดุก
โอ้มันบ่มีสาก็เลยว่าจะเอาใส่นี่เท่านั้นล่ะ อันนั้นมันปลาหยังตัวน้อย
ครับทีนี้เราจะมาดู การปล่อยปลาดุกนะครับ ว่าเมื่อเช้าเราก็ได้ซื้อปลาดุกมาจำนวน7ถุงครับ ตอนนี้เราก็แช่น้ำให้เขาปรับสภาพอากาศในน้ำก่อนครับประมาณ
จะนับดูก่อนว่าได้กี่ตัว
2-3 ชั่วโมงครับ แล้วก็เอาดินทรายใส่ในบ่อครับเพราะว่าทำให้ตัวขาวครับ
2 2
เพราะว่าเราจะเลี้ยงแบบให้เหมือนกับปลาดุกนาครับ
4
ว่าต้องเอาดินใส่ด้วยครับจะทำให้เขาปรับสภาพเป็น ตัวสีขาวเหมือนปลาดุกนาครับ
7
เพราะว่าเราจะมานับดูปลาดุกครับว่าได้กี่ตัวครับ ถุงหนึ่งประมาณกี่ตัว
9
นี่กำลังนับอยู่ครับ
10
10แล้วล่ะ
11
นี่ครับปลาดุกเรา
2 13 14 15
นี้เราก็เตรียม อ่างเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วครับ แต่ส่วนมากบางคนก็จะใส่ปูนขาวเล็กน้อยครับฆ่าเชื้อในน้ำครับแต่เราจะไม่ใส่ครับ
6 17 18 19นั่นเห็นไหมมันกำลังขาว
เพราะเรา จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ
20
เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าถุงหนึ่งจะได้กี่ตัวครับ ปลาดุกที่เราซื้อเอาไว้ครับจำนวน7 ถุง
21 นี่เดินไปเปิดประตูให้จำสั้นมันเห็นเราปล่อยปลามันอยากมาดูมันขังมันในบ้าน21แล้ว
ออกมาไม่ได้หรอกครับน้องแซมสันเดี๋ยวมากวนครับ
22 <laughs>
เดี๋ยวปล่อยก่อนครับเพราะว่าเขาจะมาเฝ้าปลาตลอดเลยครับเนี่ย
23 24 25 26 27
น่าจะประมาณ50ตัวได้หรือเปล่า
28
เดี๋ยวลองดูกันครับว่าได้จำนวนกี่ตัว
29
นี่ครับปลาดุก
30ก็ประมาณ 40นี่ละมั้ง
ไซส์กำลั งเลี้ยงครับ
31 32
ประมาณตัวเท่านิ้วก้อย
33 34 35 36
เดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลาดุกทั้ง7ถุงพร้อมกันนะครับ
37
เดี๋ยวเราทำการนับก่อนครับว่าจะได้กี่ตัวครับ
38 39 40
40 ตัวครับ
40ตัว41ตัว
ประมาณ41 42 ตัวครับถุงหนึ่ง ประมาณนี้ครับ
ใช่ปะ41ใช่ไหม41แหละ
41 ตัวครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยปลาดุกจำนวน7ถุงนะครับพร้อมกันครับเพื่อนๆ
นั่นเห็นไหมกำลังเปลี่ยนสีอ่ะ
ประมาณถุงละ41 42 ตัวครับ
มานี้ละนะ
อันนี้เราจะปล่อยแล้วนะครับปลาดุกไปแล้ว
โต ไวๆโตไวๆ
ปล่อยลงบ่อปูนซีเมนต์แล้วครับ ทีนี้ เราปรับสภาพ บ่อด้วยการเอาดินทรายใส่ครับ
น่า
เพราะว่าจะทำให้เขาตัวขาวครับเหมือนกับปลาดุกนา
สี่เกตเท่าไหร่
4 7 4 7 28 นู้น280นู้น ฮะ เอา7 2 4 7 3 1 7 4 28
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ก็ 280 ตัว
ไปแล้วค่ะ
280 290เนี่ยไม่เกินเนี่ย นี่ก็ทำการปล่อยปลาดุกกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมีอ่างเลี้ยงปลาดุก แล้วครับ ที่ตั้ง <laughs> ตารอมาตั้งนานครับ
แต่ใครก็
นี่ครับโอ้โหเขาดีใจได้ถูกน้ำใหม่ครับโดด
รอค่ะรอใช่ไหม
เต็มเลย
รอลุ้นรอลุ้น
นี่ครับอีกที่ยังไม่ได้ปล่อยอยู่ครับ
ถุงแล้ว
ประมาณ200กว่าตัวครับ280หรือจะ90เนี่ยครับ ว่าถุงหนึ่งจะมี41ตัวหรือ42เนี่ยครับ ก็จะแถมให้ประมาณตัวหนึ่งสองตัวเนี่ย
ไปแล้ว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 ไปแล
ไปแล้วครับ
้ว
วิ่งจูดเลยครับ
โอ้แตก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  ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปปล่อยน้องแซมสันก่อนครับเพราะว่าเขากวนครับอยู่ในบ้านครับนู่นเคาะประตู ก๊อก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 อยู่นะครับ นู่นเขาอยากออกมาดูด้วยครับน้องแซมสันครับ เพราะเขาหวงปลามากเลยครับส่วนมากเขาจะมาเฝ้าดูครับ ตั้งแต่เราเอาปลานิลมาปล่อยไว้ครับ
กันดูกับน้องอ่ะ ปีนป่ายเล่น
นี่ปล่อยให้หมดเลย เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปซื้อหัวอาหารปลาดุกเล็กมาให้เขากินครับตอนเย็น
ไปแล้ว
นี่ว่าแล้วครับน้องแซมสัน ว่าเขาต้องมาดูแน่ครับ ทีนี้สงสัยจะมาอยู่นี่ทั้งวันนะครับ จะมา
กี่ถุง
ขึ้นดูขึ้นดูอยู่นี่ครับ
อีกสองถุง
เพราะว่าเขาหวงครับหวงของตัวเองครับ
มาแล้ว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 
มาดูอีกแล้วครับ เขาอยากเห็นด้วยครับน้องแซมสันครับ ไปแล้วและอีกหนึ่งถุงครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Phuwadon Channel ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ถุงสุดท้าย
ตอนเย็นเราจะซื้อหัวอาหารมาให้ครับ แล้วก็เราจะรอ ดูไปครับประมาณสัก1 เดือนว่าเขาจะตัวขนาดไหนครับ
ถุงนี้นะ
ก็แล้วแต่ถุงครับบางถุงก็ตัวใหญ่ครับบางถุงก็จะตัวเล็กเท่ากัน
นี่เหรอ
ครับเขากำลังลอยครับ
เจ้าตัวแม่ รู้อะไร
ประมาณ280กว่าตัวครับบ่อนี้ที่เราเลี้ยงครับ
รอฟาน
นู่นครับขี้ดื้อเลยครับ ความดื้อความมึนครับ นู่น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 
ไหนเห็นไหม
เขาอยากมาดูครับ
เห็นหรือเปล่า
ทีนี้สงสัยจะอยู่แต่เนี่ยครับเฝ้าบ่อปลาอย่างเดียวครับน้องแซมสันครับ
พังหมดแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ